สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูจะ
ไปกันแล้ว
หนูจะพาไปไหนคะ
ไปกินมากกัน
ไปเลยค่ะไปพาดูหน่อยค่ะ ไหนคะ ว้าวอุ้ยอันนี้อะไรคะ อุ้ยมีดอกไม้ อุ้ยดูสิ เยอะมากเลย ไหว เฮ้ยเฮ้ยได้อะไรอ่ะ
เด็ก
เลขสิบเดี๋ยวแม่ได้อะไรคะ ว้าวแม่ได้อะไรเลขสิบเหมือนกัน
เจน่าได้เด็ก
ด้านใน อุ้ยมันคืออะไรอ่ะบี คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรคะ
กินอันนี้กินพิซซ่า
ถูกไหมคะ
กินฟักทอง
แล้วอาหารอันนี้มีประโยชน์ไหมคะ
ไม่
เก่งมากค่ะอันอันแล้วก็อันนี้มีประโยชน์ไหมคะลูก เก่งมากเลย
แล้วหนูชอบกินอันไหนคะ เอาจริงอ๋อโอเค ไปต่อไป อันนี้อะไรคะอันนี้อะไรคะ อันนี้เล่นอะไรคะ
เจน่าได้แล้ว
อุ้ยเล่นให้แม่ดูหน่อยเขาเล่นยังไงอันนี้เล่นอะไร
เจน่าได้ไปนะ
อ๋อเจน่าเล่นไปแล้ว นี่ล่ะอะไรบี
อาเจน่าเหรอ
อ๋ออันนี้อันนี้ทำอะไรคะ
อันนี้เจน่าหลอดไปแล้วนี่เจน่าหลอด
อ๋อเจน่าหยอดไปแล้วใช่ไหมคะโอเค งั้นเหลืออันไหนทีเนี้ย อันนี้เล่นยัง อันนี้เล่นยัง เล่นยัง เล่นยัง เล่นแล้วอ่ะเล่นกับครูมดสิทีเนี้ยไปเล่นกับคุณครูมดไหนเล่นอะไรไหนของครูมดคืออะไรนะเล่นให้แม่ดูหน่อย อุ้ย อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ ทำยังไงทีเนี้ย เรนโบว์เลย
ชวนคนมาเล่นด้วย ปันน้องเต้นวันนี้เหรอ
โอ้โห สูงมาก สูงมากเลยอ่ะเต้นให้ดูด้วยดิ เมลอนดิ อ่ะเมลอนหน่อยเขินทำไม สู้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 จะได้สู้สู้ เอาใส่ที่น้ำสิ โอ้ โอ้ เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาไปเลยแล้วเหรอ
เอาทีละน้อยสิเดี๋ยวมันจะล้ม อึ๊บอึ๊บโอ้ โหเรียบร้อยไปเก็บเลย ไปเก็บเลย ครบยังคะ
ครบแล้ว
อ่าครบแล้วใส่เลยค่ะ เลขหกอยู่ไหนอ่ะ ได้ไหมคะ อุ้ยพี่ลวงได้เลขอะไรอ่ะ พี่ได้เลขอะไรอ่ะ ว้าว
ต้องเอาเลข
ครบหกยังเอ่ย
สี่
เฮ้ยของพี่ได้เลขอะไรคะ
สี่
เลขสี่ไหนของเจน่าได้เลขอะไรดูสิ
ตัวหนึ่งได้สอง
เลขสี่ ดูดูดูเจน่าจะได้เลขอะไรดูอึ๊บอึ๊บ
ได้สอง
ให้พี่ช่วยหน่อยให้พี่ช่วยหน่อยพี่ช่วยน้องหน่อย เฮ้ยเอาเลขอะไรอ่ะ <laughs> ได้เลขอะไรอ่ะ
เก้าเหมือนเดิม
ว้า ยเลขเก้าเหมือนเดิมเอาไหมเอาไหม ล้วงไหมล้วงไหมทีเนี้ยล้วงไหมล้วงไหม จะได้อะไรดีนะ อ่ะล้วงไหมล้วงไหม
เก้าเหมือนเดิ
เอ้าทำไมเลขเก้ามันเยอะจังอ่ะ
ม ไว้ตรง
เก็บเก็บเก็บเลขเก้ามันเยอะมาก เจน่าตกได้เลยคะ อ่าเจน่าตกแล้วเจน่าจะตกได้อะไรนะ ดูสิเฮ้ยเฮ้ยเจน่าจะได้อะไร เฮ้ยเจน่าได้เปล่าเจน่าได้เปล่าเฮ้ยได้จริงๆด้วย
ไม่ได้ ได้หอยได้หอยอันเนื้อ
ได้อะไรอ่ะไหนดูสิ เฮ้ยจริงด้วยเอาไปแปะ
ได้หอยอันเนื้อ
ไปแปะเร็วไปแปะเร็วแปะตรงไหนอ่ะไหนไหนไหนหาเจอไหมนะ หาเจอไหมนะ อ้าวเจน่าหาไม่เจอเจน่าหาไม่เจอ เอาแล้วทีเนี้ยทำไงดีทำไงดี โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วทีเนี้ยหาไม่เจอ เอาแล้ว อ่าเจอแล้วอ่ะต่อไปต่อไปต่อไปเจน่าจะตกเอาอะไรทีเนี้ยดูซิดูซิได้เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยจะได้ไหมเนี่ยจะได้ไหมเนี่ย จะได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
ตาเอ๋ยกาไก่
เจน่าได้ ไหนได้อะไรได้อะไร
ตาเอ๋ยกาไก่
โอ้กอเอ้ยกอไก่เอาไปใส่กอไก่เร็ว
แม่เป็นแบบ
อุ้ยพี่ได้อะไรอ่ะ เฮ้ยกอไก่อยู่ไหนอะบี
นี่
บีเร็ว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 
หนีไหน
หาเร็วหาเร็ว ไหนไก่อยู่ไหนอะบี เอ้ยเก่งมาก
เมื่อกี้หนูไม่มอง
อ่าเริ่มใหม่เริ่มใหม่ เอาเลย ได้อะไรนะ จะได้อะไรนะพี่ได้อะไรคะ อุ้ยได้หมี เจน่าได้อะไรอ่ะ จะได้ไหมเนี่ย เร็ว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 เจน่าเร็วเร็ว โอ้ยโอ้ยจะได้ไหมเนี่ยจะได้ไหมเนี่ยโอ้ยจะได้ไหม เอา ตกตัวใหม่ตกตัวใหม่ เอาตัวใหม่แล้วอุ้ยได้แล้วเอา เอาตัวใหม่ตัวใหม่ เริ่มอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้เลยอ่ะดีเอาใหม่แล้ว ให้ได้นะให้ได้นะ เจน่าให้ได้เลย เจน่าหยิบหยิบมาเลยหยิบสองสามอันเลยเอาหยิบไว้เลยโอเค โยนทีละอันโยนทีละอัน โยนให้ได้นะ อุ้ยโยนโยนเร็วโยนเร็วได้ไหมอ่ะ อุ้ยดูพี่ดิบีดูพี่ดิเข้าตั้งหลายอันแล้ว โยนโยนจะได้โยนว้าย
เย้
ว้าย
เย้ อ้าว
อ้าว
ตกไปแล้ว
เลย อ้าว กด ไหนเล่นยังไงคะ
มันมันปิดไม่ได้เหรอ
อ้าว
เอามันมีอันนี้ดูใน
นี่ไงเสียบเสร็จนี่ไง อันนี้มันถูกเปล่าบีไม่ถูกแน่ๆเลย ถูกเหรอ ไม่ถูกนะ
อันนี้ใช่เอานี้ไป
อันนี้อะไรคะ
อันนี้
โอ้โหชีสเลยนะชีสต้องนู่นใส่นู้นหรือเปล่า ชีสต้องใส่อีกอันหนึ่งหรือเปล่า อุ้ยเล่นอะไรกันอ่ะ เล่นอะไรกันคะ อุ้ยน่าสนุกจังเลยอ่ะ เชน่าเล่นอะไรกันคะ ไหนดูหน่อยดูหน่อยได้แล้วได้หรือยัง อุ้ยเจน่าทำสวยมาก โอ้โห
อันนี้ก็เป็นไก่
อ๋อนี่ก็เป็นไข่อ่าแสดงว่าน้องกินไม่ได้เลยงั้นแม่พาไปกินอีกที่หนึ่งโอเคไหม
มีเป็นโบด้วย
อืมอันนี้ไข่อ่ะงั้นไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกิน อ่ะ
ให้ไปตอนไหน
ฮะ
เอาให้ไปตอนไหนอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้เขาให้ดูเฉยๆว่าอันเนี้ยเป็นผักผลไม้มีห้าหมู่ ใช่ไหมคะ โอเค